สวัสดีครับ สวัสดีผู้ปกครองและนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้ครูจะมาอธิบายหน่วยที่ 4 เรื่องเวลาของวิชาคณิตศาสตร์นะครับผม มาดูกันเลย เรื่องเวลานะครับ อันนี้คือเขาแบ่งเป็นกลางวันและกลางคืนนะครับ กลางวันก็คือมีพระอาทิตย์นี่ง่าย ๆเลยนะครับ เห็นพระอาทิตย์อยู่นะ ส่วนกลางคืนไม่มีแล้วพระอาทิตย์นะครับ กลายเป็นดวงจันทร์แทนเนาะ ดวงจันทร์นะครับนะ กลางวันนะครับ กลางวันเนี่ยเข็มสั้นชี้เลขอะไรลูก เข็มสั้นชี้เลข8นะครับ ถ้าเข็มยาวชี้เลข12เนี่ยให้หนูใส่จุด00ได้เลย นะครับ นะ ขอชี้แจงอีกครั้งหนึ่งนะครับ เข็มสั้นเนี่ยเป็นชั่วโมง เข็มยาวเนี่ยเป็นนาทีนะครับนะ เข็มสั้นชั่วโมง เข็มยาวนาที นะครับ เนาะ กลางคืนล่ะ กลางคืนนะครับ เข็มสั้นเข็มยาวชี้เหมือนกันเลยนะครับ แต่ ในการระบุเวลาจะต่างกันนะครับ ถ้าเป็นกลางคืนก็เท่ากับกี่ทุ่มครับ1 ทุ่มเราเริ่มนับที่เลข7ถ้าเลข8เป็นกี่ทุ่มครับ2 ทุ่ม2 ทุ่มเท่ากับ 20.00 น.นะครับ เรานับยังไงเป็น20เรานับเนี่ยครับ12แล้วใช่ไหม เที่ยงตรงกับ12ใช่ไหมครับนะ พอบ่ายเนี่ยเป็น13บ่าย2 14บ่าย3 15 4 โมงเป็น16 5 โมงเป็น17 6 โมงเป็น18ทุ่มหนึ่งเป็น19 2 ทุ่มเป็น20นะครับนะ นับอย่างนี้นะครับเดี๋ยวครูเขียนให้นะ3 14 15นี้ครับ16ระบุไว้เดี๋ยวเราจะได้ไม่ลืม17 18นะครับ19 20 21 22 23เวลา1วัน1วันมีเท่ากับ24ชั่วโมงนี่ครับ24นี่24นะครับผมเนาะ เรามาลองดูข้อที่2กันนะครับ เข็มยาวชี้เลข12เหมือนเดิมเข็มสั้นชี้เลข2นะครับกลางวัน เลข2นะครับ จะเขียน2ให้เลือกนะระหว่าง2กับ14กลางวันกลางวันคือต้องมีอะไรลูกพระอาทิตย์ ช่วงไหนยังมีพระอาทิตย์2ตี 2หรือว่าบ่าย2บ่าย2นะครับหนูก็ต้องใส่ 14.00 นะตี 2พระอาทิตย์ยังไม่ขึ้นนะครับนะ กลางคืนก็ต้องเป็นตี 2อย่างนี้นะครับจุด00นะแบบนี้ เราดูนะครับกลางวันกลางคืนเราดูที่พระอาทิตย์ยังมีอยู่ไหมนะครับเราจะได้แยกง่ายนะครับ เราจะได้แยกง่ายเนาะ นะ อันนี้ก็เหมือนกันแต่ดูเข็มยาว สังเกตเข็มยาวมันไม่ชี้เลข12แล้ว มันไปชี้เลขอื่นนะครับ ในช่วงระยะเวลา1ชั่วโมงมีกี่นาทีครับ1ชั่วโมง1ชั่วโมงมี60นาทีนะครับ อันนี้จะเป็น5 10 15อย่างนี้นะครับ25ก็เท่ากับ25 6ก็30นี่ครึ่งชั่วโมงพอดีอย่างนี้นะครับ7 35 8เท่าไหร่ลูก8 40 9ล่ะ40 5 10 55นะครับ10 50สิ เผลอละครูไปแล้วคุณครูไปแล้ว55อย่างนี้นะครับ เรามาดูกัน อันนี้0 0.00นะครับเห็นไหม กลางวันนี่เข็มสั้นอยู่ระหว่างเลข5กับเลข6หนูใส่เลข6ได้ไหมครับ ไม่ได้นะครับเพราะเข็มสั้นเนี่ยมันยังไม่ถึงเลข6มันยังอยู่ใน ช่วงของเลข5อยู่นะครับเพราะฉะนั้นหนูจะต้องใส่ได้แค่ เลข5เลข5ในตอนกลางวันเนี่ยเท่ากับเท่าไหร่ครับ เท่ากับ17จุดเท่าไหร่ครับ50นี่ นอจุด นะครับ ส่วนกลางคืน เกือบเช้าแล้วกลางคืนก็ 05.50 อย่างนี้นะครับเราเล่นง่ายๆกันอย่างนี้เลยนะ ถ้าเราดูในตอนที่มีพระอาทิตย์กับไม่มีพระอาทิตย์เนี่ยมันจะดูง่ายนะครับแต่ถ้าไปดู เวลาช่วง ที่เป็นของต่างประเทศนะครับ AM PM เนี่ยมันจะดูยาก เอาเป็นดูว่า กลางวันเนี่ยมีพระอาทิตย์กลางคืนก็คือเป็นดวงจันทร์หรือไม่มีพระอาทิตย์นะครับมันจะง่ายเนาะ นะอีก2ข้อลองทำดูครับนะ ในแบบฝึกหัดต่อไปเนี่ย เขาให้ใส่เข็มยาวนะครับเข็มยาว นะบนหน้าปัดนาฬิกา ให้ตรงกับเวลาที่กำหนด ตัวอย่างเนี่ยเขาให้มา 8:07 น. 7 นาทีนะครับ ข้อที่2 9:13 น. 13ดูที่ครูเขียนไว้นะครับ5 10 10อยู่ที่2 10อยู่ที่2ตรงนี้นะครับแต่มันจะถึงเลข3หรือยัง3ก็คือ15นาทีมันยังไม่ถึงนะครับมันเป็น13นาทีหนูนับขีดครับ1 2 3อยู่ตรงช่วงนี้พอดีนี่ตัวนี้นะครับ หนูก็ลากมา ให้ตรงแบบนี้นะครับนะ ตัวอย่างที่2นะครับ33 33ดูนาทีนะครับ ถ้าหนูกลัวลืมหนูเขียนนาทีกำกับไว้เลยอันนี้เป็น5นะครับอันนี้เป็น10 15 20 25 30 35 40 45 50แล้วก็55นะครับ ใน1ชั่วโมงเนี่ยใน1ชั่วโมงมี60นาทีเอานี้เป็นเข็มยาวนะครับในช่วงเข็มยาวใน1ชั่วโมงมี60นาที ในเข็มยาวชี้ไปเลขแต่ละตัวเนี่ยมันจะเท่ากับ5นาทีนะครับเลข1ก็เริ่มที่5เลข2ก็เริ่มที่10นะครับไปเรื่อยๆจนครบ60นาทีนะครับเนาะ มาดู 11:33 นาที33มา30 30เนี่ยอยู่ที่เลข6 33เลยเลข6มาหรือยังครับเลยมาแล้วนะครับอยู่ที่3ขีดหนูก็ลากมา ตรงนี้นี่ นะครับนี่3ขีดตรงนี้นะ อันเนี้ย 21:15 นาที15หนูดี15ง่ายมากเลย15เลขอะไรครับเลข3หนูก็ลากไปหาเลข3แค่นี้แหละครับ ลองทำดูนะครับเนาะ อันนี้เขาให้เขียนคำตอบลงในช่องว่างนะครับดูนาฬิกานะดูเลข ดูเข็มยาวเข็มสั้นนะครับแล้วดูตัวเลขว่ามันชี้ไปทางไหนนะครับกลางวัน เรามาดูกลางวันก่อน <coughs> นะครับ เข็มยาว ชี้ไปที่เลข5ตรงเป๊ะเลย เข็มสั้น อยู่ระหว่างเลข8และเลข9ถึงเลข9หรือยังยังนะครับอยู่ที่เลข8เพราะฉะนั้นใส่เลข8ครับผม8นี่นาฬิกาเขาให้ย่อยออกมานะครับอย่างนี้นาฬิกา กี่นาทีครับ เข็มยาวชี้เลข5กี่นาที ชี้เลข6เนี่ย30นาทีชี้เลข5เนี่ยเท่าไหร่เลื่อนขึ้นไปดูเมื่อกี้ เลข5เท่าไหร่ครับ25นาที ก็ใส่ไป25นาที แบบนี้นะครับ5นาที แบบนี้ นะครับ ส่วนข้างล่าง เราก็เขียนเป็นแบบตัวย่อนะครับ 08.25 น. จุด แบบนี้ นะครับอันนี้คือตัวย่อข้างบนคือตัวเต็มนะครับ 8:25 น. ลองทำดูนะครับเนาะส่วนตอนกลางคืน เนี่ย ตอนกลางคืนเนี่ย ครูเคยเมื่อกี้เราเคยทำแล้วใช่ไหมครับถ้าชี้ระหว่างเนี่ย6 โมง 6 โมงแล้ว1 ทุ่ม 2 ทุ่ม 3 ทุ่ม เข็มสั้นเนี่ยมันยังไม่ไปถึง3มันก็ยังอยู่ที่2 ทุ่มก็เป็นเท่าไหร่ครับ20 นาฬิกา นะครับผม บางคนสงสัย20มาจากไหนคะ20มาจากตรงไหน เรานับเริ่มจากตรงนี้ครับ เที่ยงแล้วเป็น12ใช่ไหมครับ บ่ายโมงเนี่ยเราไม่นับเป็น1นะเราเป็น13 14 15 16 17 18 19 20นะครับอย่างที่ครูบอกไว้ก่อนหน้านี้ก็คือ20 นาฬิกา 25 นาที นะครับ แบบนี้ นะครับหรือ 20.25 นะครับ อย่าลืมนะครับเครื่องหมายนอจุด อย่าลืมนอจุดทุกครั้งก็คือเหมือนเป็นตัวย่อของนาฬิกานะครับนะ ลองทำดูครับ อันนี้ให้เขียนเข็มยาวเหมือนเดิม <coughs> นะครับเข็มยาวเหมือนเดิมเขามีตัวเลขมาให้นะ ให้ใส่ตรงกับเวลาที่กำหนดอย่างเช่น 6.25 เข็มยาวก็ลากมาที่ เลข 5 อย่างนี้ นะครับ ถ้าเป็นกลางคืนล่ะ 35 เข็มยาวเข็มสั้นเนี่ย เข็มยาวนะครับ เข็มสั้นพอๆกับเข็มยาวเลยนะครับ แล้วก็ลากมาให้ถึงเลยนะครับลากมาให้ตรงเลยอย่างนี้นะครับนะ ลองทำดูนะครับอันนี้ไม่ยากใช้ไม้บรรทัดนะครับ จะได้ตรงเนาะ อันนี้ก็ให้เขียนตัวย่อนะครับ นะโดยใช้มหัพภาค อย่างตัวอย่างเนี่ย 20.20 น. จุดอันที่2เนี่ย22 นาฬิกา นะครับถ้าเป็นแบบนี้นะครับไม่มีนาทีเนี่ยหนูจะต้องใส่จุด00แล้วก็นจุดแบบนี้นะครับถ้าเป็น 9:45 น.หนูก็ต้องใส่ 09.45 แล้วก็นจุดอีกครั้งหนึ่งอย่างนี้นะครับนะลองทำดูนะครับแบบฝึกหัดนี้ไม่ยากนะครับ มีอะไรสงสัยสามารถสอบถามมาในไลน์ได้เลยนะครับ งั้นครูขอ <coughs> อธิบายไว้เท่านี้ก่อนเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ครั้งหน้านะครับสวัสดีครับ